ถีบครับ นี่ครับตัวเล็กกว่าครับแต่ว่าบูดูดันยัน5ยกครับนักมวยคนนี้
มาดูบนเวทียกแรก นี่แหละครับลุมพินี TKO ทุกวันเสาร์ 4 โมงเย็นนะครับยาวไปเลยโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมการกีฬาแห่งประเทศไทย5 ปีซ้อนนะครับคุณเพชรพงษ์เนอร์เฮียชุ้น เกียรติเพชรจัดมวยดีแล้วก็19นะครับแชมเปี้ยนเกียรติเพชรนี่สุดๆรายการนี้มีวรวุฒินะครับจะชกกับดาวโรจน์ก้องศึกศิษย์วัดเสือแล้วก็คู่กุหลาบดำจะลดเพดานมาเจอกับเฟอร์รารี่โอ้โหน่าดูมากนี่ยามินกับเทพบุตรโคมเพชรกับวชิรพลแล้วก็เพชรมงคลกับเอกลักษณ์นะครับ
แล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็มีเขี้ยวพลันชัยเจอกับเพชรไพรินสิทธิ์หนุ่มน้อยด้วยนะครับถือว่าถูกคู่เป็นอย่างยิ่งหนุ่มตังน้อยสิงห์ป้อมปราบอัดกับชูทรัพย์สอสละชีพเสือพอเจริญแพทย์เจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสแล้วก็เปิดหัวยอดพรัญชัยชิงแชมป์รุ่นไลท์ฟลายเวทประเทศไทยนะครับเจอกับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับนี่คือคู่มวยในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกียรติเพชรวันอังคารที่กำลังจะมาถึงนี้ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับเราหางบัตรหางตั๋วนะครับก็ลุ้นรับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์มูลค่า 1,414,900 บาทนะครับและก็เหรียญทองคำรีโว30
โอ้โห
เหรียญมูลค่า 300,000 บาท
นี่แหละครับผมกับมิสเตอร์ป๋องเนี่ยอย่างน้อยต้องมีคนละ5 ใบนะครับต้องซื้อ
ต้องมี ครับ เพราะว่าวันนี้ผมพลาดไปแล้วนะ ซื้อ68ออก28นะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยจะเอารถละวันที่19เนี่ยครับ
เอา
ขยับเข้าหานะครับ ทางด้านของธงรบเนี่ยถอยหลังแล้วหกล้มครับไม่ถนัดนัก เดินเข้าหาครับเสียเปรียบช่วงแต่ได้อย่างหนานะครับเนี่ยครับดูดันครับโอ้โหเอาโดนแล้วนะครับบวกขวาครับ โอ้ไปแลกไม่ได้นะครับตะขาบเพชรครับ
โอ้ดูครับ แม่ธงรถนี่แก หวังเช็คบินยกแรกเลยครับดูจริงๆครับ พลังกำปั้นครับ โอ้ง้างมาจากสุราษฎร์ธานีครับ แต่ว่าต้องระวังลูกบวกของตะขาบเพชรด้วยนะครับ มีศอกที่อันตรายเหมือนกันครับ
อายุ19น้ำเงินฝ่ายแดง23แต่ว่าน้ำเงินมีกำปั้น มวยหมัดนี่โดยมากก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเพราะว่าคือระเบิดเวลาเลยปังปังปังอาจจะน็อกได้เลยอะว่างั้นเถอะ
เปิดเกมตลอดนะครับธงรบ ตะขาเพชรพูดก่อนชกนะครับว่าไม่กลัวมวยหมัดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ประมาท กรรมการสุภาพบุญรอดนะครับยศพันโทนะครับเป็นกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้โอ้ยเสียบซ้ายครับแทงไปแบบไม่ต้องจับแล้วครับ
นี่ครับเก๋าเหมือนกันนะครับทางด้านตะขาบเพชร มานิ่งครับวันนี้ครับก็ ระวังก่อนแหละครับต้นยกเพราะว่ารู้ว่าธงรบนี่อันตรายครับช่วงต้นยก ดูวงในครับ ไล่แขนกดแขนแล้วก็เหน็บไปที่2ทีครับกรรมการแยกครับ
มาสู้กันต่อแม่หมดในน้ำหนัก116 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงคือตะขาบเพชรน้ำเงินธงรบ
เอาละครับ ขยับเดินต่อครับธงรบ ยกแรกนี่พยายามเดินต่อยหมัดครับ แต่ว่าตะขาบเพชรก็มีบวกศอกสู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นช็อตเด็ดครับมวยคู่นี้เพราะว่าอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ นี่ครับแผ่นหลังนี่เต็มไปด้วยรอยสักครับธงรบสับล่างครับ
มา บีบพื้นที่ให้แคบลงปังปัง ขวาล่างซ้ายบนเอามา ธงรบขยับขยับตะขาบเพชรหน้าลอยไปลำตัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนหมัดร่วงเอาโอ้โหมาศอกลูกนี้นะครับแตก 10,000 เลยเอา
ดูวงในบ้างครับ ล็อกได้แต่ว่ายังไม่ตีครับธงรบ เดินขู่ เข้าไปครับ
แม่ตัวเล็กขู่ตัวใหญ่ด้วยนะตัวเล็กขู่ตัวใหญ่ด้วยเอาหมัดเอาในอยู่แดงหมัดอยู่น้ำเงิน
นี่ครับ
แยกมานะครับสุภาพบุญรอดครับ นี่ครับไม่ประมาทก็ เรียกว่า ยังหาเหลี่ยมเจาะอยู่นะครับธงรบหมัดขวาครับ แรงเหวี่ยงของหมัดครับเซแท้ๆเหมือนกันครับตะขาบเพชรถีบขวาคืน
โอ้หมัดของธงรบยังอันตรายอยู่นะครับช่วงนี้ครับ สวมหมวกกันน็อกแน่นครับระวังตัวแทนแล้วครับทางด้านตะขาบเพชร มีแข้งขวาครับอ้าวแม่เกี่ยวขาเขาแต่ว่าตัวเองเสียหลักล้มซะเองครับ
โอ้โดนหมัดด้วยนะครับแต่ว่าไม่เต็มหมัดเอา ในแล้วตะขาบเพชรไม่ถอยเยอะแล้วในล็อกเสียบไปเด้งไปเรื่อยตีน้ำร่องไปตลอดตะขาบเพชรเอาธงรบก่อนกรรมการแยกก่อนสุภาพบุญรอด
ชกด้วยกลยุทธ์เลยนะครับตะขาบเอาโดนขวาของธงรบนะครับ เดินเข้าหานะครับธงรบเกร็งหมัดขวาแน่นเหมือนกันนะครับ ซ้ายฮุกไปแล้วก็มีขวาตามนะครับเอาละครับเหลี่ยมนี้จับสะพายแล่งตีเข่าหน้าขาครับเจอเข่าขวาโต้ เอาละครับดูนอกดูในนะครับแฟนมวยครับค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณากันไปนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับใครจะดีกว่ากันครับ
ครับ ธงรบตีหน้าขาครับแต่ว่าตะขาบเพชรจิกบริเวณซี่โครงครับ โอ้ตีเจ็บครับ เดินต่อครับธงรบ ชกแบบตั้งใจนะครับวันนี้ครับ วันเกิดลูกพี่ครับ อยากจะคว้าชัยชนะเอาแล้วครับโดนแข้งซ้ายโดนแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้เล่นไม่บังเลยนะครับ
โอ้โหไอ้บังไปขายถั่วก่อนเอา ไหนแม่ดูมาดีไม่หลุดนะครับถ้าหลุดไปก้านคอนี่โอ้โหน็อกเลยอ่ะ นี่ตะขาบเพชรจะเตะสูงสวยนะครับแต่ว่าธงรบยังเฉย
เดินเข้าหานะครับธงรบ ต้องป้องกันนะครับมวยไทยมีกันมีแก้นะครับ ถ้าเกิดรับอาจยุบนะฮะ เดินต่อนะครับธงรบก็มั่นใจในสภาพร่างกายครับแข้งซ้ายสูงเตะได้ทั้งขวาทั้งซ้ายอาทีปากเลยครับโมโหหรือยังโมโหไหมธงรบ โมโหก็พยายามหาช่องเจาะหาช่องทำอยู่ครับ
โอ
ถีบ้ซ้ายไว้ครับ
ตะขาบเพชรวันนี้ครับ
ด้วยนะครับ ฝ่ายแดงก็คือตะขาบเพชรน้ำเงินธงรบว่าใครนอกใครรางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับทั้งหมด21สาขาอ้าว02นะครับ662 6555แล้วก็รับประกันนะครับรับประกันรถถูกอีก10ปีเลยจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับยกที่3ครับ ลุ้นกันต่อครับ ยกนี้ออกมาจับในดูบ้างครับธงรบแต่ว่าตะขาบเพชรแกไล่แขนดีเหลือเกินครับ เดินต่อครับธงรบต้องเปิดเกมครับต้องเร่งเกมให้เร็วขึ้นแล้วครับตอนนี้ แข้งขวานำเข้าไปครับต่อยหมัดครับ ดูวงในบ้างครับคนหนึ่งจะขึ้นคอคนหนึ่งขวางหน้าครับอ้าวธงรบขึ้นได้แล้วครับตีได้ไหมเร่งตีกดลงมาครับเสียบเข่า
แม่กรรมการสุภาพแยกก่อน มาดูกันต่อนะครับฝ่ายแดงตะขาบเพชรน้ำเงินธงรบ ว่าใครน็อกใคร สั้นกว่าเตี้ยกว่าเอ้าซ้ายไปมืออย่าตกนะอย่าตกถ้าตกนี่ก้านคอเลยนะครับตะขาบแกเตะสูงตลอดธงรบต้องเดินติดต้องชิดต้องระยะประชิดตัวเลยอ่ะว่างั้นต้องมีหมัด
อยู่ห่างไม่ได้นะครับ สถานการณ์เนี่ยตอนนี้เจออาวุธศาสตร์ยาวๆของตะขาบเพชรครับธงรบ ดูในครับพยายามจะตีเอาเด้งตีเข่าขวาครับเอาละครับจับดีด้วยครับจับดีครับหาวิธีเด้งตีครับ ดู คิดนานครับกรรมการแยกซะก่อนครับ
เอาละ
เดินเร็วครับต้องเดินเร็วครับธงรบ
โอ้โหนี่ครับกว่าจะถึงตัวก็โดนแข้งซ้ายไปก่อนครับเอาละครับพยายามจะขึ้นคอไอเอาคืนครับต้องตีให้เร็วกว่านี้ครับวงใน ล็อกได้แต่ว่ายังตีไม่ถนัดครับ
อ้าว มาเอาหมัดก่อนธงรบ มาตะขาบเพชรขวางเลยธงรบในเด้งมาตะขาบเพชรธงรบ เอาธงรบมาบ้างล็อกหมดล็อกเหนียวมากเอาธงรบมาอีกดี มากันขยงขยงเอามาเสียบอีกดอกหนึ่งเอาธงรบ
เอาละครับเบียดเอียดอาร์ตดีเหลือเกินนะครับนี่ครับแกมองทีมงานตลอดนะครับ โอเคไหมเอาเดินต่อนี่ครับเจอแข้งขวาขวาแล้วพับเก็บ เดินต่อนะครับต้องรบต้องเร็วกว่านี้หน่อยครับ
ครับ
ลำหักลำโค่นดีกว่าครับต้องขยับ เกาะติดแล้วคิดตังค์ได้ครับถ้าเกิดเกาะไม่ติดก็เหนื่อยหน่อย
เอาละครับลุ้นกันระหว่างวงนอกกับวงในครับวงนอกแต่ขาเพชรเตะได้สวยๆแต่มาดูวงในบ้างครับ ลูกล็อกลูกจับลูกแข็งแรงครับธงรบเด้งตีอ้าวตะขาเพชรก็พยายามจะโต้ด้วยเข่าแล้วครับนี่ครับ
กรรมการสุภาพนะครับแยกออกมาครับ ชำเลืองมองทีมงานครับนี่ครับชกตามใบสั่งครับแข้งซ้ายสูงครับทีบขวาครับ ถึงตัวอ้าวเหลี่ยมนี้นี่เป็นของธงรบ กรรมการแยกเชื่อว่าต้องเดินเร็วครับ
ครับแม่ยกนี้ยกที่3เท่านั้นเองนะครับ ยังเหลืออีก2ยกครับโอ้โหโดนศอกของตะขาบเพชร วงในล็อกแล้วตีได้ไหมครับธงรบพยายามจะกดลงมาครับเอาหัวไปกดไว้ที่คางครับเสียบเข่าครับเอาละครับ
แม่ดีคนละอย่างจริงๆนะครับจังหวะกระชากมาตีเข่าขวาเมื่อสักครู่ธงรบก็ทำได้ดีครับแต่ไม่ดูไม่ดีได้ยังไงก็เอาเงินมามอบให้นักมวยเป็นประจำครับทุกสัปดาห์ครับขอบคุณมาดามเข็มแล้วก็ขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยครับ
ครับ <laughs> ครับ
เอาละครับยกที่
4 ครับ
4 นะครับ3ยกผ่านไปนะครับเบียดเอียดอาร์ตยกที่4ครับอะไรจะเกิดขึ้นโปรดติดตาม
ครับยกนี้ตะคุบวงในเลยครับธงรบ วงในแข็งแรงก็ต้องเน้นที่วงในครับอ้าวบิดลงไป มาพยายามจะเสยเข่าขึ้นมาครับเอาการมากันไว้ซะก่อน
โอ้แข้งขวาสวยนะครับเจอขวาโต้จากธงรบหมัดครับ ไหลตีใครก่อนครับโอ้เด้งตีขวาแกชกด้วยความคึกคักกันนะครับทางด้านของธงรบครับ
โอ้ตัวเล็กครับแต่ว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับวงใน นี่ครับแข้งขวาก็เตะได้นะครับตะขาเพชรแต่ว่าพอวงในครับดูครับลูกล็อกลูกกดของธงรบ ปั๊มรัดฟัดตีปลดไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้
โอ้โหต่อยกันมาระเบิดระเบ้อเลยคู่สองวันนี้นะครับตะขาบเพชรแดงธงรบน้ำเงิน ใหญ่เตี้ยกับเล็กเอาแม่โอ้ยเตี้ยและเล็กแต่ว่าทะเลาะอย่างเดียวโอ้ย แม่ครับ บุกแหลกเลยนะครับธงรบ
แน่กระซวกเข่าดอกนี้สวยครับตะขาบเพชรตีเข่าขวาครับ ต้องมีลูกขวางนะครับแน่ได้ช่วงแบบนี้ครับต้องขวาง ธงรบเด้ง อ้าวเสียบอ้าวต่างคนต่างเสียบอ้าว ขยันเข้าไปไอ้น้องกรรมการแยกครับสุภาพบุญรอด
พยายามจะสู้เข่าแล้วครับตะขาเพชรหนีไม่ออกก็ต้องสู้ครับต้องโต้ครับแข้งขวาประสานแข้งแล้วก็จับในเลยครับธงรบกระชากมาโอ้โหเหลี่ยมนี้ครับโอ้สวยเหลือเกินครับ
โอ้โหทำไมต่อยกันอย่างนี้ มันอย่างนี้รางวัลจากเคมอเตอร์มอบทันทีขอให้ทำน็อกได้เนาะโอ้โหเตะยัดเข้าไปธงรบ โอ้โหตะขาบเพชรตะขาบเพชรยาวก็จริงในนี่เขชันเขชันเขชันปล่อยชันปล่อยชันตีบ้างเอา
เหนียวครับ ธงรบครับเด็กดื้อครับดื้ออย่างนี้มาถูกวิธีแล้วครับ เดี๋ยวมาชกด้วยทรงมวยของตัวเองเอาหมุนหาเหลี่ยมโอ้ยพอเจ้าประคุณเอ้ยนี่ครับแม่ครับจับแบบนี้นี่ต่อให้ไม่ตีก็ ดูได้เปรียบเลยครับ
โอ้ครับวงในของความแข็งแกร่งของธงรบครับเอามีฮึดขึ้นมาอีกแล้วครับตะขาเพชรเสียงเชียร์รอเชียร์ครับ เอาละครับธงรบ ต่อยหมัดแล้วก็จับในทันทีตะขาเพชรขวางแล้วเสียบครับเสียบเข่าอีกทีนึงครับ
อ้าวมาอีกตลบนึงแล้วมาอีกตลบนึงแล้วโอ้ไม่มีหยุดนิ่งไม่มีหยุดนิ่งไม่มีเหมือนเดิมกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วตะขาบเพชรแดงธงรบเอาโดนจนชินจนชาแล้วนะครับตะขาบเพชร
มันเกินความเจ็บปวดไปแล้วนะครับ ตะขาบเพชรเพชรภาวินีครับโอ้โหปลายยกทำได้ดีครับทำได้ดีครับต่อเนื่องไหมมีลูกต่อเนื่องหรือเปล่าโอ้โหพลิกมาเอาเตะขวาได้หมัดขวาของธงรบต่อยลำตัวเจอเข่าขวาครับ เสียบเข่าขวาครับธงรบ ตะขาบเพชร แม่ไปลงล่างครับ
วงในนี่จับแล้วลงล่างครับเอาละครับ ปลายยกถือว่าเล่นขึ้นมาได้ดีครับตะขาเพชรทีมครับโอ้ทีมเสียหลักไปเลยครับ
โอ้โหมันจริงๆเลยเนี่ยได้เปรียบเสียเปรียบกันผลัดกันไปผลัดเอาขวาอีกทีนึงตะขาบเพชรธงรบต่อยตุ้ยท้องเอานายล็อกแดงไม้แดงไม้เอาตะขาบเพชรโตมานะหมดยกที่สี่โอ้โหมันพยาคา6555โดยคุณวิเชียรนะครับสมภพรุ่งโรจน์
เอาละครับเดินเตะขวาครับเจอแข้งขวาโต้ครับ ไปเกี่ยวเชือกครับไปเกี่ยวเชือก มีเสียงโห่กดดันเล็กน้อยนะครับจากเซียนมวยบอลล็อกครับกรรมการสุภาพบุญรอดแยกออกมาครับยังมีเวลาเหลือเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ ต้องเดินต้องเร่งแล้วครับธงรบ แม่ไปจับจังหวะนี้หักเททิ้งลงไปเอาละครับต้นยกถือว่าเปิดมาได้ดีครับ
เอาเดินไล่เดินไล่เอาขวาอีกดอกหนึ่งเอาแทงโอ้ลูกแม่ เสียลูกนี้นะครับออกอาการย่อลูกย่อออกอาการเลยครับ
สายย่อก็มาครับธงรบ แต่ยังมีโอกาสนะครับเดี๋ยวให้คู่ต่อสู้ย่อคืนครับมีโอกาสกลับมาได้ครับเอาตีเข่าขวา หาเหลี่ยมตีแม่ตีไม่ได้ทั้งคู่ครับอย่าหมดนะครับถ้าเกิดหมดอีกกองเชียร์ก็เหลือน้อยแหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนักมวยต้องไม่หมดครับธงรบเดินต่อ
แม่ดูช้าลงไปครับธงรบ ไปเสียหลักเมื่อสักครู่นี้ครับนี่ครับรวบเอาไว้แล้วครับตะขาบเพชรเก๋าเกมครับไม่ปะทะแล้วครับตอนนี้
แม่ชกกัน ละเอียดจริงๆสนุก พลิกไปพลิกมาทุกยกเลยทีเดียวนะครับพอมาถึงตรงนี้ต้องเดินแล้วนะครับเพราะว่าแกมีอาวุธเยอะแล้วแกฮึดขึ้นด้วยนะครับทางตะขาบเพชร
ปลายยก4นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนเลยนะครับ ตอนที่หันหลังให้คู่ต่อสู้กลางยก4นี้ก็แม่แทบจะโบกมือลาแล้วครับยังกลับมาถามครับ
ครับ
พยายาม เดินแล้วครับธงรบ ระฆังไม่สิ้นสุดระฆังยังไม่หมดนี่ก็ยังเป็นไปได้ครับเอาหมัดขวาครับต้องต่อยแล้วครับหมัดต้องมาแล้วครับเป็นมวยหมัดโดยธรรมชาติอยู่แล้วด้วย
โอ้แกลืมว่าแกต่อยหมัดได้ดีครับธงรบอ้าวชุดนี้ครับได้เชียร์อีกแล้วครับ โอ้ลืมหมัดไป ลืมต่อยนะครับทางด้านธงรบไปห่วงปั้มเข่าครับ
เอาไล่ไล่อีกต้องไล่ตลอดเอาหมัดไป แม่การป้องกันตัวได้นะครับทางตะขาบเพชร เพราะว่าสั้นกว่าด้วยนะครับแต่หัวใจนี่เกินร้อยเลยคนนี้ต่อยกันมันระเบิดจริงๆ
เนี่ยครับถ้าเกิดชื่นชอบผลงานของโปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมการกีฬาแห่งประเทศไทย5 ปีนะครับก็อย่าลืมนะครับวันอังคารที่19 มีนาคมนี้ครับ รถ Toyota Fortuner นี่รุ่นท็อปเลยนะครับมูลค่า 1,500,000 กว่าบาทนะครับ มอบให้กับผู้โชคดีนะครับแล้วก็เหรียญทองคำรีโว30 เหรียญมูลค่าเหรียญละ 10,000 บาทก็รวมเป็น 300,000 บาทนะครับ
แล้วก็มวยดีด้วย
ก็เหยียบ2 ล้านเลยนะรวมรางวัลทั้งหมดอ่ะ
เนี่ยโอ้สุดยอดนะว่างั้นเถอะแล้วก็มอบรางวัลนี่ ขนาดมิสเตอร์ป๋องกับสมิงขาวจะต้องซื้อคนละ5 ใบอย่างต่ำ
ต้องซื้อครับ ก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะ
ครับ
ถูกมากกว่าถูกรางวัลที่1นะ
ไม่ได้
รางวัลที่หนึ่งก็ไปแล้ววันนี้
ไปละโดนไปละ ธงรบยังไงครับวันนี้จะเอาชัยชนะเป็นของขวัญได้หรือเปล่าครับสถานการณ์ตอนนี้เหนื่อยแหละครับ ธงรบ
4 ยกครึ่งนี่ไปไกลถึงไหนต่อไหนแล้วครับ ปลายยก4มาทำท่าจะแผ่วครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
แม่พอตอนหันหลังไปแล้วตรงนั้นบอกเกิดว่าใครเป็นเสือปืนไวนะโอ้โหรีบคว้า โอ้พอกลับมาอีกยกอีกรอบนะครับโอ้มาอีกเรื่องหนึ่งเลยคนละเรื่องคนละม้วนเลยอ่ะโอ้โหอะไรก็เกิดได้นะครับนี่แหละครับท่อน้ำไทยลุมพินี TKO ทุกวันเสาร์ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะครับทาง MCOT HD ช่อง 30 ให้แฟนครับ ให้แฟนได้ดูมวยสนุกมวยมันกันตลอดเลยทีเดียวกรรมการชูมือให้มุมแดงนะครับวันนี้ก็คือตะขาบเพชรนะครับเพชรภวินีเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ